เอาเต้น
เอ็ดอะเฮ็ดคือแม่อีกเพิ่นอะ
เอา
กด
หาย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เออเอออุ้ยอุ้ย กลัวใบข้าวกลัว อุ้ย อุ้ย ทำไมแปลงร่างได้เร็วจังเลย อือ
อ่ะอันนี้ตายโชว์กัน โอ้ย ดี เอา เอาดิ เอาเต้น
เอ็ดอะเฮ็ดคือแม่อีกเพิ่นอะ
เอา เออไปดิ เอาดิ เอาเอา เอา เอา เออ
เอาไปเข้าเต้นทำไม
เอาดิ เออ
เต้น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 เร็วเร็วเร็วเอาช่วยกันทำมาหากินเอาเต้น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 
ไปดิ ไปดิ เอาดัง
เอาเต้นเต้นเต้นเอาเพิ่นสิจับเอาน้ำแม่เพิ่นได้นั่น
เต้นดัง เอาเอาดิ เออ เออ เฮ้ย
<laughs> ไปเข้าตื่น ไม่เข้าตกใจ
มาแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตู้คน
บ่อยากโชว์อยากขี่หลังอยากขี่หลัง
อย่างเดียว
ขอขี่ได้ไหมขอขี่ได้ไหม
เอาเอา เออ เอาแม่ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
<laughs> โอ้ ป่วนนี่หลีเนาะ ใบข้าวกลัวเสียงนี้
เออมันกันตัว
อ่ะ นิ่งเลยอ่ะ
เก่งมาก
เออ นิ่งเลย
ห่วงอยู่ใส่ป่ะ
เอาละ เล่นฮูลาฮูปแบบใหม่เนาะเสียวขาเล่นเนาะ
อ้าวหมุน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 มาดิ มาดิ
หนูจะเอาขาเล่นหัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มีที่นี่ที่เดียว
โอ้ย
<laughs> เสียวขาเล่นเอาเอาเอาเข่าแล้ว
เขาให้หมุนใส่ห่วงเขาไม่ได้หมุนใส่ขา
ขีกอีกแล้ว จอมทำลายล่างได้นี่ช้างพัง
ไปไหน
ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วเออเออ แล้วก็ลื่นล้มเอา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  เอา
เนาะ
นี่ ฟาดพัวเลย เอาเอา
มา
เอาเอา
บอ มาต่อขาเขา
ศึก ศึกจริงห่วง
โชว์ยังอีกวันนี้ไว้เขา
ยางโชว์
ฮะ ไม่ได้โชว์ยังใส่วิกสิ
เดินโชว์ เดินโชว์ความสวย
ใส่วิก
ไอ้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 คือตะละเอ้ยสวยสวยสวยอ่ะสวยสวยสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเออเออเออสวยสวย
สวยสวยผมยาว
สวยลูกสวยสวย คือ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 
ผมยาวสวยสวยสวย
คืออยู่คืออยู่
ผมก็ชุดเลย
เฮ็ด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 แปลงร่างแล้ว เออเออ เจาะเจาะตึงตึงเจาะตึงตึงเจาะตึงตึง
เอาอีหลาวอยากผมยาวสิ
แปลงร่างแล้ว
สวยเลยล่ะ สวยเลยล่ะสวยเลยจ้า สวยสวย สวย
เอาสวัสดีจ้า
จ้า
จ้าให้สวยก่อน จ้าให้สวยก่อน
ใจดิ ใจดิ จ้า
จ้าให้สวยจ้าให้สวย
เฮ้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  ใจสวย จ้า ใจสวย โอ้ย อ่า จ้า
ตาเหลือกเหลือก ยังหน่อยตาเหลือก
คนสวยก็งามน้ำใจ
จ้าก่อนลูกใจดีใจดี
เอ
แต่ตาตีตูดดีแต่ว่า ตูดนี่มีเจ้าของบ่นอ ตูดนี่มีเจ้าของบ่นอ
เต้นโชว์เต้นโชว์ ตัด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 โนมาเดินเด เดินมาเดินดิงเด เดินมาเดินดิงเด
ฝุ่น
จ้า
จ้าจ้าให้สวย
จ้า
จ้าให้สวยจ้าให้สวย
จ้าดิ
ย่อขาด้วยลูกย่อขาด้วย
จ้าดิ จ้า
จ้าย่อขาด้วย
ลง ลงลงเอออ่ะใจสวยใจสวย
มองหันนะเฮ็ดสวยนะย่อขาผมมาสวย
สวย ใจสวย
อืม
ใจสวย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เออใจสวยเออ ใจสวย ใจสวย เออเรียกดิ
เอาเฮ็ดดีมีรางวัลให้เร็วๆเร็วๆ
อ่าจ้าลง จ้าลงดิ
ย่อขาด้วยย่อขาด้วย
จ้าลงดิ
ย่อขาด้วย
จ้าลงดิ จ้ามาดิ จ้าดิ จ้าลงจ้าลงจ้าลง
อืม
จ้าลง
อืม
ไปดิเออใจดิ ใจไปใจไป จ้าลง
ขี้ขานเฮ็ดละสิเอ้ยว่าแต่
เอา
มีเต้นแข็งทีเมื่อคืน พลิ้วเชียวว่าซั่นว่า เมื่อคืนคือเอวหวานหวานกลางวันมามันคือเอวแข็งแข็ง <laughs> เอ้ยเอ้ยแตกอีกแล้ว แตกอีกแล้ว กินหมดยามใดก็เก็บยามนั้น
เฮ้ยคุณน้อยเฮ้ยคุณน้อย
บ่จอดหรอกคุณแล่นกาแฟกับอะไร
เฮ้ยคุณน้อย
ก็แซ่บสำหรับพี่ว่าซั่น
อีกคนหน่อยๆครับ
ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว เหลืออีกแค่เก้าตะกร้านะคะมาจ้าจะหมด
อาเลเข้ามาครับเลเข้ามา
จะหมดแล้วค่ะ แม่แม่เหลือเก้าตะกร้าจ้า
สิบพุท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 สิบสิบพุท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 สิบ
แม่นค่ะ อันพี่สมแต่เช้ายันบ่ายบางเทื่อฮอดแลงกัก
ตามเวลาหลังอาหารก็มีครับ
มาราธอนเลยเด้อค่ะนี่ไลฟ์มาราธอนเลยนะคะ
ไปปลาหน้าเหรียญมาเหรียญ
ไลฟ์แบบมาราธอนมาก หน่วยก่อกวน เอาแล้ว เอาแล้ว ตะกร้าสิยั่งบ่ เขาเขา เขา เขาเอ้ย นั่น เหลือตะกร้าไว้ให้แม่แน่ นั่น นั่น โอ้ย แกะแกะแล้ว เออ เหลือไว้แน่ตะกร้าน่ะ เหลือไว้แน่ โอ้ย พัง พัง พังเรียบร้อย ดีดพัว ไปเชียว สุดยอด สุดยอดเด็กหน่อย
ไปครับ กลับมา
กินดีๆ กินดีๆ เป็นกุลสตรี พี่ปีกินหมดแล้วนะพี่ปี นั่น นั่น ขา ขาหน่อย ขาหน่อย เตรียม ไอ้ตียอง
กลางความ
เอาว่างเติ้งหัวน่ะนะ ให้แม่ตายจับเอาเลย ว่างเติ้งหัวไปเข่าเลย ตะกร้าว่างเติ้งหัวเลย เออ เป็นหยังคือมาเหยียบดีแท้ฮะ มันพังมันห่างเหมือนเรานั่น มันเพหมดแล้วนะตะกร้าน่ะเห็นบ่ หอยตองตอนอยู่ตะกร้า มือหน่อยมือหน่อย แม่เก่าบอกว่ามันมันจับยากหนูก็เลยต้องเปิดออกอีกมันกว้างๆ คน
อันนี้น้อยกว่า
เคี่ยวดีๆเด้อค่าข้ออีกได้ นั่นดิอ่ะอ่ะถือมาหยังยังบ่ทันได้หมดอยู่
มา เดี๋ยวเอาของไปสอง
จะตามไปจะตามไป กินนมก็เลือกฟังค่ะ ว่าฝั่งนี้มีน้ำฝั่งนั้นน้ำไม่ออก <laughs> เด็กหน่อยเอ้ยฉลาดค่ะ นี่ล่ะก็ว่าฉลาดคือสร้างเนาะ เดี๋ยวตั้งงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์จ้า บ๊ายบาย